สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มานำเสนอนะคะ กับแอปแอปหนึ่งที่ทำการย่อลิงก์มีวิธีการง่ายๆเลยนะคะ แอปแอปนี้สะดวกสำหรับคนที่ต้องการที่จะย่อลิงก์ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ YouTube ต่างๆ สังเกตไหมคะว่าใต้ข้อความจะมีลิงก์ซึ่งบางลิงก์เนี่ย จะมีความยาวมาก แล้วมันมีวิธีการยังไงที่เราจะทำให้มันสั้นลง เราไปชมกันเลยนะคะ
ค่ะเพื่อนๆก็เข้าไปโหลดใน Play Store นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วพิมพ์คำว่าแอปนะคะ แอปชื่อว่า Bitly นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ เป็นแอปนี้ค่ะ ตอนนี้เราทำการดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ทำการดาวน์โหลด ก็สามารถที่จะมาดาวน์โหลดในแอปนี้ก็ได้นะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็เข้ามาหน้าในแอป Bitly นะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ค่ะ นี่ก็จะให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะว่า ลิงก์ที่เราไปคัดลอกจาก YouTube มาแล้วอะค่ะ หน้าตาที่เป็นแบบยาวๆนะคะ จะเป็นส่วนนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ และส่วนที่ย่อมาจากใช้แอป Bitly แล้วเนี่ย ก็จะเป็นอันนี้ค่ะ เหมือนกันค่ะ ใน Facebook ถ้าเราคัดลอกลิงก์ของ Facebook มาแล้ว หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันบนนะคะ ที่เป็นยาวๆค่ะ ถ้าเมื่อทำการใช้แอป Bitly แล้ว ก็จะเป็นตัวสั้นแบบนี้นะคะ เราไปดูวิธีการนะคะ เราจะสมมุติขึ้นมาก่อน เรานำลิงก์ที่เราต้องการที่จะไปย่อลิงก์นะคะ อย่างเช่นตัว youtube ก็ได้ค่ะ เราคัดลอกตัวนี้ไปก่อนเลยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ วิธีการเดี๋ยวเราไปดูว่าการจะคัดลอกลิงก์ใน youtube ทำยังไงนะคะ ก็ไปที่ youtube เลยค่ะ แล้วคลิกไปที่หัวนะคะ กดคำว่าช่องของคุณค่ะ แล้วเลือกที่ สาม จุดนะคะ มุมขวาบน คลิกเข้าไปเลยค่ะ เห็นคำว่าแชร์ไหมคะ คลิกเข้าไปแล้วกดคำว่าคัดลอกลิงก์ค่ะ หลังจากนั้นก็กดปุ่ม Home นะคะ หน้าตาจะคล้ายกับตัวที่เรามาวางในในไลน์ส่วนตัวของเราคือหน้าตาแบบนี้นะคะ แต่เดี๋ยวเราจะไปใช้ในแอปนี้เลยค่ะ ไปที่ Bitly นะคะ กดคำว่าบวกนะคะ แล้ววางตัวที่เราคัดลอกลิงก์มานะคะ กดแช่นะคะ แล้วกดคำว่าวางค่ะ กด Create ไปเลยค่ะ โอเค นี่คือลิงก์ที่เราย่อมาแบบสั้นๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เราติ๊กถูกไปเลยค่ะ มุมขวาบน แล้วทำการกดตัวนี้เลยนะคะ กดแชร์ไปเลย มันจะขึ้นคำว่า copy แล้วก็แชร์ bit link แล้วก็แชร์ report แล้วกดคำว่า copy นะคะ โอเค เรากดปุ่ม home เลยค่ะ ค่ะ เพื่อนๆก็เข้าไปโพสต์ในเพจนะคะ สมมตินะ จะโพสต์ในเพจหรือว่า Facebook หรือ ไลน์ ก็ได้ที่เราต้องการให้คนที่มาดูเนี่ยทราบข้อมูลว่าช่อง YouTube เราอยู่ในช่องไหนนะคะ สมมติเราคลิกเข้าไปเลยค่ะ ที่เมื่อกี้เราคัดลอกมานะคะ URL สั้นๆนะคะ กดแช่นะคะ กดวาง เห็นไหมคะ แล้วทำการกด X ตรงนี้ออกนะคะ ลบออก เพื่อไม่ให้เป็นการลกสายตานะคะ แล้วพิมพ์ข้างหน้าก็ได้ค่ะว่าคลิกที่นี่นะคะ เราก็สมมติเราเลือก เมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็เลือกรูปภาพหรือวิดีโอที่เราต้องการที่จะ present นะคะ สมมตินะคะวันนี้วาเลนไทน์ก็อ่ะสมมติละกันนะคะ ก็กดตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กดถัดไปเลยค่ะ เห็นไหมคะทำการเผยแพร่แล้ว กดเผยแพร่เลยค่ะ เราทำการสมมุตินะคะ เรื่องภาพเพราะว่าไม่ได้เตรียมเรื่องวิดีโอไว้ให้ โอเคมาเรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะ เมื่อเขาดูภาพเราหรือวิดีโอที่อยู่ในหน้าจอของเพจเราเนี่ย และเขาสนใจที่อยากจะเข้าไปในช่อง YouTube ของเรา เขาก็คลิกแค่ตรงนี้เองเลยค่ะ เห็นไหมคะ โอเค เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้หากเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ